อีก 4 เคล็ดลับวิธีการนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างเงินล้านได้แบบง่ายๆ และไวที่สุดนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนครับ วิธีการที่1ครับคือการที่คุณนั้นออกมาขายการ entertainment นั่นเองครับหรือการที่คุณนั้นออกมาขายความบันเทิง หรือการที่คุณนั้น ออกมาสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับผู้คนนั่นเองครับ เมื่อไหร่ที่ผู้คนติดตามคุณมากๆนะครับ คุณก็สามารถที่จะรับรีวิวสินค้าหรือบริการ หรือโฆษณาได้เช่นกันครับ และ วิธีการที่2ครับคือการที่คุณนั้น ออกมาขายความรู้ที่คุณมีนั่นเองครับโดยการที่คุณเอาความรู้ความเชี่ยวชาญที่คุณมีนั้นนะครับออกมาขายให้กับผู้คนโดยการทำเป็นคอร์สออนไลน์หรือการที่คุณนั้นทำเป็นคอร์ส VIP นั่นเองครับ เช่นการที่คุณนั้นสอนทำอาหารนะครับหรือสอนการออกกำลังกายนั่นเองครับ และวิธีการที่3ครับคือการที่คุณนั้นออกมาเป็นนายหน้าขายออนไลน์นั่นเองครับ คือการที่คุณนั้นออกมาสร้างธุรกิจเครือข่ายนะครับหรือสร้างลูกทีมนั่นเองนะครับเพราะมันก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถจะทำให้คุณนั้นสร้างเงินล้านได้แบบง่ายๆเช่นกันครับ และวิธีการที่4ครับคือการที่คุณนั้น นำสินค้าหรือบริการที่คุณมีอยู่แล้วนะครับออกมาขายให้กับผู้คนนั่นเองครับแต่แค่คุณเข้ามาเรียนรู้วิธีการขาย ให้เป็นนั่นเองครับ ถ้าในยุคนี้ก็คือการที่คุณนั้นออกมาขายออนไลน์นั่นเองครับหรือการที่คุณนั้นออกมาสร้างตัวตนทำให้คนรู้จักคุณนะครับหรือการที่คุณนั้นออกมารับใช้ผู้คนให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ ผมครูไดครับสำหรับใครที่สนใจ วิธีการสร้างเงินล้านจากออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับผมยินดีสอนให้ครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ